อัปเดตข่าวสพฐประจำวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 รัฐมนตรีว่าการสธพร้อมเลขาธิการกพฐร่วมงาน ทิศทางการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กโคราช จัดการเรียนรู้ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ด้วยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC รัฐมนตรีว่าการสธพร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของสธลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานพร้อมปล่อย ขบวนคาราวานอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชน ฟื้นฟูช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย สพฐร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สพฐจัดพิธีสวดมนต์ไหว้พระประจำสัปดาห์ณบริเวณหอพระพุทธรูปประจำกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 สพฐเข้าร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในโอกาสพิเศษ ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ถนนอังรีดูนัง พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากกระทรวงศึกษาธิการ เลขาธิการกพฐลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสภาพอาคารเรียนภายหลังน้ำลดณโรงเรียนชุมชน บ้านไม้ลุงขน มิตรภาพที่ 169 จังหวัดเชียงราย ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมโครงการ MOU 4 หน่วยงานสู่การปฏิบัติจริง เยาวชนกับความยั่งยืนโครงการสานต่อองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ ดร.เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง เทคโนโลยีกับงานการศึกษาการบริหารสถานศึกษาในยุคประเทศไทย 4.0 ในการอบรมหลักสูตร ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาสพฐรุ่นที่ 10 ดร.พัฒนา พัฒนทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนการภาษาจีน และกรอบเนื้อหาแบบเรียนภาษาจีนสำหรับโรงเรียนในสังกัดสพฐ.